ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันวันในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวแป้งผสมรองพื้นกันค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งตัวดังเลยนะ จริงๆ คนอื่นเขารีวิวกันไปเยอะมากแล้วนะคะ แต่ทางเราก็คือเพิ่งจะได้ลองใช้อะไรเอ่ย น้องไปอยู่ที่ไหนมานะคะ แต่ก็มาช้าแต่มานะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ที่ว่าจะมารีวิวก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลยตัวนี้คือแป้งผสมรองพื้นของศรีจันทร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดังมากๆนะ ศรีจันทร์ Super Coverage Foundation Powder นะคะ SPF 35 PA 4บวกนะ แพ็กเกจก็จะมีความเป็นสีแดงกำมะหยี่สวยๆ แบบนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้ว่าซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จะเป็นเบอร์ 120 สีเบจของเขานะ จะเป็นสีเดียวที่วางขายในเซเว่นนะคะ ตัวนี้เขามาในปริมาณ 4.5 กรัมนะคะ เดี๋ยวว่าจะขึ้นราคาไว้ให้อีกทีนะ ตัวนี้จะเป็นกล่องของเขานะคะ มีน้องใบเฟิร์นสวยๆ แบบนี้หน้ากล่องด้วยนะ แล้วตัวตลับของเขาข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน สีคือสวยมากกว่าชอบแดงแบบนี้มากๆนะคะ แล้วก็เปิดมาข้างในตลับก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่มีพับมาให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ มีเนื้อแป้งอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะดูเนื้อแป้งกันหน่อยดีกว่านะ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีความแบบออกเหลืองๆนิดนึงนะทุกคน แล้วคือเนื้อของเขาคือมีความเนียนนุ่มมากๆนะคะ คือละมุนมากอะทุกคน ทีนี้มาลองทาที่หน้ากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้คือหน้าที่วาทากันแดดไปแล้วนะคะ เป็นกันแดดที่ไม่มีสีไม่มีการปกปิดอะไรนะคะ ทุกคน วาก็จะทาลงไปเลยแบบนี้นะ เอาเป็นข้างนี้ก่อนแล้วกันนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างนะ วาจะใช้พับที่เขาให้มาเนี่ยแหละ ก็ทาทากดกดปัดปาดแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ สีค่อนข้างจะมีความแบบเหมือนขาวกว่าผิววานะ สี 120 ของเขาจะเป็นสีเดียวที่วางขายในเซเว่นนะคะ วาก็เลยไม่รู้จะไปเลือกสีอื่นยังไงนะทุกคน แต่สิ่งที่สัมผัสได้อย่างแรกเลยก็คือเนื้อของเขามีความแบบ นุ่มอ่ะทุกคน มีความลื่นๆ มีความแบบละมุนละมุนอะวะชอบมากเลยนะ แล้วรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ให้การปกปิดของเขานะคะ เดี๋ยวขอดูคำเคลมนิดนึงนะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นเนื้อ matte เนียนกริบนะคะ ให้การปกปิดปานกลางถึงสูงนะคะ ช่วยในการควบคุมความมัน แล้วก็ช่วยดูดซับส่วนเกินบนใบหน้าเรานะ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV นะคะ แล้วก็พวกแสง blue light ต่างๆ ที่มาจากจอคอม จอมือถือนะ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะวันทั้งวันของเราก็คือจ้องมือถือกันใช่ไหมทุกคน อ่ะนี่เสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ เห็นความแตกต่างไหมข้างนี้ดูเป็นคนขึ้นมานะคะ ข้างนี้ก็จะมีความแบบโทรมๆแล้วก็ผิวดูมันๆนะคะ ข้างนี้คือเฮ้ยผิวมันดูแบบเฟรชขึ้นมาเลยนะคะ ดูเป็นคนผิวดีอะทุกคน เดี๋ยวว่าขอเติมใต้ตาอีกนิดนึงนะ จะดูว่าเขากลบใต้ตาได้มากขนาดไหนนะคะ ตัวนี้เขาสามารถเบิ้ล coverage เพิ่มไปได้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ปกปิดมากก็เนี่ยแหละ ก็เติมแบบนี้ไปได้อีกเลยนะคะ เป็นยังไงใต้ตาก็คือหายไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ จับผิวตอนนี้คือทุกคนผิวมันลื่นผิวมันมีความแบบเฮ้ยมันเบาสบายแล้วก็จะให้ดูว่ามันช่วยเบลอร์แล้วก็ปกปิดพวกจุดด่างดำของวาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะตัวนี้เดี๋ยววาจะลงอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนแล้วเราก็ค่อยมาสรุปกันอีกทีนะคะแต่ข้างนี้เดี๋ยววาขอเปลี่ยนพับนิดนึงนะว่าจะใช้พับที่มีความเป็นพับแป้งฝุ่นอ่ะมันจะฟูๆแบบนี้นิดนึงนะคะหุยอายพับมากอ่ะดูดีมีความเยินแล้วก็ดำนะคะอันนี้วาใช้พับของเขาอ่ะกดใต้ตาไปแล้วนะคะเมื่อกี้มันก็จะได้แบบแน่นๆนิดนึงนะคะแต่พอเป็นผิวบริเวณอื่นมาจะใช้พับลงไปแบบนี้เลยนะคะข้อดีของพับแป้งฝุ่นก็คือมันจะลงง่ายแล้วก็เกลี่ยเร็วมากๆนะคะเห็นไหมว่าลงไปแค่ไม่กี่ครั้งก็คือน้องทั่วหน้าแล้วอะดูดิเห็นไหมวาก็เลยชอบใช้พับแป้งฝุ่นกับแป้งผสมรองพื้นนะคะมันง่ายแล้วก็เสร็จไวดีนะเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ทั้งสองข้างแบบนี้เลยเป็นยังไงทุกคนอันนี้ไม่ได้เข้ามาดูช่องผีจูออนนะคะยังเป็นช่องรีวิวของวาอยู่นะอย่างแรกเลยก็คือน้องขาวเกินไปนะคะเพราะว่าดูสิหน้ามีความแบบแอบวอกนิดนึงนะคะสำหรับวาเบอร์120ที่มีวางขายในเซเว่นเบอร์เดียวอะวายังถือว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับสีผิวหลายๆเฉดนะคะคนที่เป็นผิวแทนหรือว่าผิวน้ำผึ้งอาจจะยังใช้สีนี้ไม่ค่อยรอดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมองข้ามเรื่องสีไปแล้วกันนะคะทุกคนเพราะจริงๆเฉดสีเขามีให้เลือกเยอะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ที่วางขายในเซเว่นเท่านั้นเองเนาะทีนี้มาพูดถึงเรื่องตัวแป้งผสมรองพื้นกันบ้างดีกว่านะคะอย่างแรกเลยก็คือเนื้อแป้งวาบอกเลยว่าวาชอบมากนะคะเป็นเนื้อแป้งที่ทาง่ายละมุนบางเบาและให้ผิวที่มีความรู้สึกว่า matte อะทุกคนแต่เป็น matte ที่ไม่ได้ทำให้ผิวดูแห้งๆนะผิวยังมีความดูสวยอยู่นะคะแล้วตัวเนี้ยให้การปกปิดแบบดีมากนะวาใช้ตัวนี้โดยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรเลยนะคะดูดิวาจะให้ดูว่ามันช่วยปกปิดรอยจุดด่างๆแล้วก็รอยสิวของวาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะถึงมันจะไม่ได้ปกปิดมิดสนิทแต่ว่ามันช่วยทำให้ผิวดูเรียบเนียนได้นะคะถ้าใครอยากได้ความเป๊ะความปังก็ยังจะต้องใช้คอนซีลเลอร์นิดนึงนะทุกคนแล้วตัวนี้วารู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องการเบลอรูขุมขนหน้าแก้มด้วยนะคะวารู้สึกว่าดูดิมันดูเนียนๆไปเลยอ่ะมันดูไม่จับไม่ตกร่องนะเรื่องการควบคุมความมันวาถือว่าดีเลยนะวาใช้ตัวนี้แล้วก็ไปเที่ยวคาเฟ่ตากแดดอะไรทุกคนหน้ามันยังมีความแบบไม่มันเยอะมาทุกคนมันไม่ใช่ไม่มันเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นความมันที่ออกมาไม่ได้ดูเยิ้มดูเละหรือว่าดูเป็นคราบอะไรเลยนะคะเขาบอกว่าควบคุมความมันยาวนาน12ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ถึงขนาด12ชั่วโมงขนาดนั้นนะแต่ว่าช่วยได้เลยครึ่งวันไปแน่ๆนะคะคือถึงหน้าจะมันหรือมีเหงื่อออกอ่ะผิวมันก็ยังสวยอยู่นะคะใช้กระดาษทิชชู่ในการซับๆๆนิดนึงอ่ะผิวมันก็ยังใช้ได้อยู่นะที่สำคัญเลยคือค่อนข้างจะติดทนนะว่าใช้ตัวนี้แล้วครึ่งวันวาถึงจะเริ่มเติมแป้งลงไปนะคะเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยเนาะรวมๆแล้วก็คือเนื้อแป้งดีนะคะทาง่ายเกลี่ยง่ายให้การปกปิดที่ดีนะคุมมันดีแล้วก็ติดทนนะคะที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะเพื่อนๆคนไหนสนใจตัวนี้หรือว่าอยากได้แป้งผสมรองพื้นที่ช่วยปกปิดดีๆสักตัวหนึ่งวาก็ถือว่าตัวเนี้ยเป็นถูกและดีที่ควรจะมีเลยนะทุกคนเป็นอีกตัวหนึ่งที่วาเชียร์ขาดใจเลยนะคะเพียงแต่ต้องเลือกสีให้ตรงกับผิวนิดนึงนะคะก็จะโอเคเป๊ะปังแน่นอนเรียบร้อยนะคะทุกคนก็มารีวิวกันประมาณนี้แหละมีอะไรดีๆก็มาบอกต่อกันเรื่อยๆประมาณนี้แหละทุกคนใครเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นเนาะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะจะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย